สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะกับวารุณีพาลุย ทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมอีกแปลงสวยๆนะคะ ในเนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน 40 ตารางวานะคะ อยู่ที่บ้านหินลาด ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิของเราเองค่ะ ที่ดินของเรานะคะล้อมรอบไปด้วยคลองน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเดินดูแถวๆนะคะ รอบๆบริเวณแปลงของเราก่อนนะคะ จุดนู้นนะคะที่เรา วิ่งเข้ามานะคะ ห่างจาก อ่างเก็บน้ำหนองนาแซงนะคะ เข้ามาประมาณ 800 เมตรนะคะ ก็จะถึงที่ดินของเรานะคะ เจ้าของต้องการขายนะคะ จุดนู้นเลยนะคะ ที่ดินของเรา เจ้าของต้องการขายในราคา 1,800,000 บาทนะคะ ค่าโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่งค่ะ โฉนดก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ที่ดินของเราอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 196 เมตรนะคะ และหน้าแปลงที่ดินของเราอยู่จุดโน้นนะคะ ตรงกอไผ่เมื่อกี้นะคะ ติดถนนดินนะคะ หน้ากว้างถึง 45 เมตรนะคะ ลึกเข้าไป 170 เมตรค่ะ ดินดีนะคะ แถวนี้เป็นดินร่วนดำนะคะ เหมาะสำหรับการเกษตรนะคะ ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะ เดินชมบริเวณรอบๆนะคะ วิวสวยนะคะ วิวสวยล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะ บรรยากาศดีนะคะ และพื้นที่ของเราก็ล้อมรอบไปด้วย คลองน้ำนะคะ คลองเชิญนะคะ คลองนี้เรียกว่าคลองเชิญนะคะ เชื่อมต่อระหว่าง2จังหวัดด้วยกันค่ะ คือจังหวัดขอนแก่นและชัยภูมิ เป็นคลองน้ำที่ ไม่เคยขาดนะคะ จุดนู้นเลยนะคะ แปลงของเรา ก็โค้งไปตามรูปแปลงของเรานะคะ ช่วงนี้ก็น้ำลดไปค่อนข้างครึ่งเลยนะคะ เป็นช่วงหน้านานะคะ ชาวบ้านก็สูบน้ำขึ้นไปทำไร่ทำนากันนะคะ บริเวณ ของเรานะคะ บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงส่วนมากจะเป็นไร่อ้อยนะคะ เขียวชอุ่มนะคะ น้ำลดนะคะ ชาวบ้านก็มาดักจับปลากัน นะคะ ตามสภาพที่เห็นนะคะ พื้นที่ของเราสวยงามนะคะ เหมาะนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ มีไอเดียนะคะ อยากจะ ปลูกสร้างหรืออยากจะปลูก ป่า นะคะ ตามไอเดียของท่านได้นะคะ เชื่อว่าทุกท่านมีไอเดียนะคะ นัดมาดูพื้นที่จริงได้ทุกวันนะคะ หน้าแปลงของเรานะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ จุดโน้นนะคะ เป็นพื้นที่ของเรา เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปดูในพื้นที่จริงในพื้นที่ของเรานะคะ เดินดูรอบๆนะคะ รอบๆแปลงนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ทางเข้ามานะคะ ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ แปลงที่ดินของเราอยู่ตรงซ้ายมือนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมชมนะคะ บริเวณล้อมรอบนะคะ วิวภูเขาสวยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ที่ดินสวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ก็น้อยมากนะคะ ที่เจ้าของจะขาย นะ เจ้าของต้องการขายเพราะว่าอยู่ไกลบ้านนะคะ อยู่ ไกลอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ จุดนี้เลยนะคะ เป็นหน้าแปลงที่ดินของเรา หน้าแปลงที่ดินของเรากว้างถึง 45 เมตรนะคะ ลึกเข้าไป 170 เมตรค่ะ ดินดีนะคะ เป็นดินร่วนดำนะคะ ปลูกอะไรก็ได้ผลผลิตนะคะ เจ้าของที่นะคะกำลังพาเราเดินชมรอบๆนะคะ รอบๆพื้นแปลงดินของเรานะคะ แล้วก็ที่ดินของเรานะคะ ห่างจากหมู่บ้านหินลาดมาประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ทางที่เราเข้ามาแรกๆเลยนะคะ จะเป็นภาพวิวนะคะ อ่างเก็บน้ำหนองนาแซงนะคะ เข้ามาประมาณ 800 เมตรก็ถึงที่ดินของเราค่ะ ห่างจากตำบลสามสวนนะคะ อนามัยสามสวนมา 8 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากอำเภอบ้านแท่นก็ 12 กิโลเมตรนะคะ ท่านใดเดินทางมาอยากจะพักแถวๆนี้ก็ เราห่างจากโมจิรีสอร์ทออกไปประมาณ 3.2 กิโลเมตรนะคะ อยู่ที่เส้น 2017 นะคะ เส้นสามสวนบ้านแท่นนะคะ รีสอร์ทของเราก็อยู่ใกล้นิดเดียวนะคะ ห่างจากชัยภูมิ 95 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากสนามบินขอนแก่นนะคะ เพียง 66 กิโลเมตรนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ห่างจากกรุงเทพก็ 430 กิโลเมตรเองค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ ทักกลับมาทางช่อง YouTube หรือติดต่อกับทาง คุณภาคิน หรือและนำเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ ใต้คลิปนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ ก็สามารถทัก กลับมาถามนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือจะคลิกเข้าไปดูนะคะ รายละเอียดด้านล่างใต้คลิปได้นะคะ ต้องการขาย 1,800,000 บาทนะคะ ค่าโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ที่ดินของเราก็อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 196 เมตรนะคะ ก็ตามสภาพที่เห็นเลยนะคะ ก็สิ้นสุดนะคะ เราก็เดินรอบๆนะคะ รอบแปลงของเรามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็น หน้าแปลงที่ดินของเราแล้ว จุดนี้เลยค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักกลับมาด่วนได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ